ครับสวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สิบ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับมื้อตรุษจีนครับ ผมได้งัวไทยเลือดร้อยมาฝากครับงามๆครับ เลยครับ แม่ลูก ลูกผูนะครับเอาไปเลี้ยงกินหญ้าครับงัวไทยบ้านเฮางัวไทยเลือดร้อยโอ้ตื่นตื่นไกล ครับนี่เบื้องรอดครับลูกตัวที่สองเบื้องลูกก็น่ารักครับลูกสองเดือนสามเดือนครับ ความสูงแม่ก็สิเก้าสิบเซนร้อยเซนนี่ละเม็ดนึงเลยครับเบื้องรอดครับ นั่นละงาม ครับ แม่ลูกเปิดตึกถึงแล้วครับเมื่อนี้ เปิด หมื่นสองพันครับเอาไปเลี้ยงกินหญ้าครับเบื้องลูกน่ารักอย่างนี้ฉบับสบายกระเป๋าเลยครับถูกๆแล้วครับ ครับ นี่แม่สาวครับแม่สาวนี่ พร้อมผสมแล้วครับเนี่ยสิบแปดสิบเก้าเดือนแล้วครับเนี่ยมันขึ้นแล้วครับมันโค้มกันแล้วมันงัวคอกเดียวกันด้วยครับเด็กเบิ้งได้ ครับ งามครับ ได้เครื่องดำจิ้มดำครับ ครับ งัวคอกเดียวกันครับ เพิ่งได้มาแยกมาเอามาสิบกว่าตัวล่ะให้แยกแบ่งกันแบ่งหมู่ไป ก็เหลือนี่ครับ ครับ เบิ่งครับ นี่ แม่สาวเปิดตึกๆแล้วครับนี่ ครับ เอาให้พี่น้องซื้อได้ครับ ครับ ว่าผมปล่อยครับ ปล่อย ครับผมยางน้ำทายเอาเด้อครับ มาปล่อยนั่นแหละครับ แม่สาวนี่เปิดเลยหมื่นสามพันครับนี่เปล่าโทษเลยครับนี่ ง่ายมาเป็นเรื่องแม่สาวนี่ความสูง นี่ได้อยุดอกครับร้อยยี่สิบห้าบวกลบอยุดอกครับ หางลามเคียงดำ เอาไปผสมเอาเลยครับเนี่ยเพราะว่ามันขึ้นแล้วเพราะว่ามันเห็นความหลายเทียแล้ว ครับ งามๆครับสนเข้าเร็วเรียบร้อย เบิ่งครับงามหมื่นสามพันเนี่ยครับ ผมว่าเป็นตะเลี่ยงครับ ไปเลี้ยงกินหญ้าครับผม หมื่นสามพันนะครับนี่เบิ่งแม่ลูกครับนี่ผมมาหอดคำพอดีนี่ ย้อนแสงเนี่ยนี่แดดกำลังอยู่ลงครับหาโมงครึ่งสิไปหาหกโมง ครับ เนี่ยหมื่นสองพันครับ <laughs> ได้งัวสองตัว เผลอแม่ก็จะทับแล้วโอ้โหเป็นปีละลูกที่นี่แม่นี่ งัวไทยบ้าน อ่างดีอยู่ครับอ่างมีเรื่องมีอย่างอยู่งัวไทยมีเรื่องมีอ่างอยู่ ถือว่าบ่กลมครับ นั่นแหละเพื่อนนะ เล็บหยากอดๆดีๆครับ ครับผมผมว่าไหนเบิ่ง ลูกตัวที่สองครับ หมื่นสองพันครับ เบอร์โทรกับศูนย์เก้าเจ็ดสองศูนย์เก้าแปดห้าสองแปดครับ สุภาพฟาร์มครับส่งให้เลยครับส่งให้ฟรีตัวอีสานครับ ไกลๆส่งให้ฟรีได้ครับเด้อบ่ต้องห่วง ครับ ไม่ได้ถามหาหลักกิโลยากครับ นี่แม่สาวนี่ก็ถือว่านั่นเลยสุดยอดแล้วครับ เอาให้พี่น้องซื้อได้เลยครับนี่งามๆครับนี่ หมื่นสามพันครับเบิ่งรถ เครื่องดำหูดำจิ้มดำ หาเลี้ยงครับ ครับนั่นละ นี่ลึงเด้อครับน้ำใต้น้ำล่างดีบ่เด้อครับนี่มีบือมีลึงเด้อครับเป็นงัวโพนงัวอ่างเด้อครับนี่ งามครับ ครับผม เอาที่ครับเราที่ครับ เอาละ วันนี้ เสี่ยงครับเสี่ยงนี่ ยันฝนตกห้ามอยู่นี่มันหล่น ลงเก็บครับ มารับเองนะครับนี่ก้อนก็ได้ยาวอยู่ดอกประมาณเมตรสิบเมตรยี่สิบครับ เป็นก้อนสั้นก้อนยาวครับ ก้อนก็ยาวบางก้อนก็สั้นก็บ่แม่นธรรมดา ครับ ขายทุกเทื่อครับนี่มารับเองครับก้อนละสิบแปดบาทครับนี่มารับเองเลยนะ กันให้ไปส่งก็สิเพิ่มราคาอีกครับนั่นละ ค่าน้ำมันธรรมดาครับผม นั่นละ เอา คักแล้วที่ครับนี่ไทยนั่นละมันคำครับแต่พ่อเบิ่งได้อยู่ดอก แดดกำลังส่องพอดี ครับผมก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ